นี่คือหนัง live action จากมังงะญี่ปุ่นในยุคต้นๆ และเขาคือนักฆ่าระดับตำนานที่หล่อล่ำและเจ้าเสน่ห์ เขาจะหลั่งน้ำตาให้กับเหยื่อทุกคนที่เขาได้สังหาร เขาคือ Crying Freeman น้ำตาเพชฌฆาต สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันกับเหลาเรื่องหนังอยากให้ดูนะครับ ก็เป็นช่องแนะนำหนังน่าดูนะครับ เอ่อ อี พี นี้นะครับผมแนะนำเป็นเรื่องนี้นะครับ ชื่อว่า Crying Freeman นะครับ หรือว่าชื่อไทยว่าน้ำตาเพชฌฆาตนะครับ ก็เป็นหนัง live action นะที่สร้างจากมังงะญี่ปุ่นนะครับ บอกก่อนว่าหนังที่สร้างจากมังงะญี่ปุ่นเนี่ยมันมีมานานมากแล้วนะครับ โดยในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ ถึงยุค สองพัน เนี่ยก็มีการสร้างหนัง live action นะจากมังงะญี่ปุ่นเนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่ายหนังจากฮ่องกงนะครับ แล้วก็ ค่ายหนังจากอเมริกานะที่ทำร่วมกับบริษัทในญี่ปุ่นนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกจากเจ๊งนะครับ แล้วก็ไม่ก็ออกทะเลไปไกลเลยนะครับ มีอยู่แค่ไม่กี่เรื่องนะครับ ที่ได้รับความวิจารณ์แล้วก็กระแสตอบรับนะในทางที่ดีนะฮะและเรื่องนี้นะฮะก็เป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องเช่นกันนะที่ได้รับกระแสตอบรับแล้วก็คำวิจารณ์ในแง่บวกนะครับ อ่าก็เป็นหนัง live action ในยุคต้นๆเลยนะครับ ที่เอามาแนะนำกันให้ดูนะครับสำหรับ Crying Freeman หรือว่าน้ำตาเพชฌฆาตนะครับ Crying Freeman นะครับ หรือว่าน้ำตาเพชฌฆาตนะครับก็สร้างจาก
In Vancouver.
มังงะญี่ปุ่นนะที่มีชื่อเดียวกันนะ ครับ
Featuring an all-star cast,
ที่เป็นผลงานในการวาดเขียน โดยอาจารย์เร
this is the story that takes us inside the far-reaching crime empire of the Asian underworld.
อิจิ อิเคงามินะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิด นะค่ายวิบูลย์กิจนะเคยเอามาแปลแล้วก็จำหน่ายในบ้านเราด้วยนะ
Such an interesting character,
ครับ
a, um,
ถ้าจำไม่ผิดนะ
an assassin who has a heart and
โดยใช้ชื่อ ว่าน้ำตาเพชฌฆาตเช่น เดียวกันนะครับ
feels almost trapped.
โดยส่วน ตัวแล้วผมก็
He's really an artist, and it's a big love story.
เคยอ่านมาเหมือนกันนะ แต่ว่า
It's like Alice in Wonderland.
ผมก็จำอะไรแทบไม่ ได้แล้วนะเพราะว่า
He belongs to an ancient Chinese warrior cult,
มันค่อนข้างจะนานมาก แล้วผมเองก็ลืมๆไปหมดแล้วนะสำหรับ
the Sons of the Dragon.
เนื้อหาของ Crying Freeman นะ ครับ
He is their executioner.
กำกับโดย Christophe Gans นะครับ
Director Christophe Gans and producers Samuel Hadida and Brian Yuzna.
ผู้กำกับคนนี้นะฮะหลายคนอาจจะยัง ไม่คุ้นหรือว่า ไม่รู้จักนะแต่ว่าผมจะบอกว่า Christophe Gans นะฮะก็คือคนที่กำกับหนัง
Freeman is the culmination of a journey that began with the hugely successful Crying Freeman comics and animated feature.
จากเกมดังนะอย่าง Silent Hill นะในปีสองพันหกนั่น แหละครับ ผลงานที่ พอสร้างชื่อให้กับ เฮียแกนะฮะก็น่าจะมีแค่สองเรื่องนี้นะครับ คือ Crying Freeman นะกับ
What interests me uh, in Crying Freeman is bring a third dimension
Silent Hill นะครับ นำแสดงโดย Mark Dacascos นะครับในบทโยฮิโนมุระ
to the, to the comic to the
นะครับ
to the comic book and the cartoon that
โดย Mark Dacascos นะครับก็ถือว่าเป็น
actors,
action star นะฮะแนวศิลปะการต่อสู้ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงพอสมควร
blood and flesh actor can bring
นะฮะในยุค
to a film like Crying Freeman.
แปด สิบถึงเก้าสิบ
Set in Japan, in San Francisco,
แล้วก็ยุค สอง พัน นะฮะ โดยปัจจุบันนะฮะเขาก็ยังมีผลงานออกมาเรื่อยๆ
in Vancouver.
อยู่นะครับ
You see
แล้วก็มีดาราสาวสวยในยุคนั้นนะฮะอย่าง
explosion of cars.
Julie Condra นะครับในบทอีโมโอฮาร่านะครับ Byron Mann นะครับในบทโคนะครับแล้วก็
Speedboat, Yakuza coming,
Masaya Kato นะครับในบทเรียวจิฮานาดะนะครับ
terrified.
Rae Dawn Chong นะ ครับในบทนักสืบฟอกนะฮะแล้วก็มี
But it's also the realization of a dream.
ดาราอาวุโสของฝรั่งเศสนะฮะอย่าง Tchéky Karyo นะครับในบท
The creation of a new big screen hero, Crying Freeman.
นักสืบเนต้า ด้วยนะครับ ที่จริงตัวละครก็ มีค่อนข้างเยอะนะ
This story is like a return to something that I always like, the old chivalry movie, what we call the swashbuckler.
ครับเพราะว่าเป็นหนัง live action จากมัง งะนะฮะที่มีตัว ละครเยอะนะฮะแต่ว่า ผมก็เอา เฉพาะ คนที่มีบทเด่น
Freeman for me must be a kind of mix between, you know,
จริงๆแล้วก็มีบทสำคัญนะฮะมา แนะนำกันนะฮะ
uh, the elegance, the action, uh, also a kind of tenderness.
Crying Freeman นะครับก็ใช้ทุนสร้างไปสามสิบล้านฟรังก์นะ
I hope that
ครับ
Freeman will be a hero for,
เป็น สกุลเงินฝรั่งเศสนะฮะเพราะว่าผู้
for the male audience, but also for the female audience.
กำกับเองก็เป็นคน ฝรั่งเศสด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหนังที่สร้างส่ง
Charismatic Mark Dacascos stars in the title role as the Freeman.
ตรงเข้ากับตลาดวิดีโอนะฮะผมจึงไม่มี
I bought the comic book.
ข้อมูลในส่วนของรายรับมาบอกกันนะครับ
I borrowed the anime I made a copy.
ลืมบอกไปนะครับว่า Crying Freeman นะฮะเป็นการ
Of the other one, I just totally fell in love with the character and the story.
สร้างกันร่วมกันนะ ระหว่างบริษัทโทเอะในญี่ปุ่นนะกับ
So for me to play this part is,
August Entertainment นะฮะจากอเมริกานะ ครับ
for me, it's, it's fabulous. And he has this warrior spirit, this warrior instinct,
Crying Freeman นะ ครับก็จะพูดถึงตัวละครนะ อย่างโยฮิโนมุระนะครับซึ่งรับบทโดย Mark Dacascos นะครับ
and it comes out and he becomes this phenomenal assassin.
ซึ่งเขาเป็นนักฆ่านะครับระดับตำนานของ
Julie Condra stars as Emu O'Hara, an innocent witness who becomes much more.
องค์กรนักฆ่าองค์กรหนึ่งนะ ครับ และเขาจะ หลั่งน้ำตาให้กับเป้าหมายทุกคนที่เขาได้ สังหารนะ
Everything they can do for each other.
แต่แล้วนะ ครับใน
Protects her in every way that he can.
เป้าหมายล่าสุดนะฮะ เขาได้ช่วยเหลือ
She trusts him completely in that.
ผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นสาวสวย นะเอาไว้นะครับ
And she, in turn, protects him and saves his life.
ซึ่งผู้หญิง คนนี้นะฮะก็เป็นเป้า หมายของเขาด้วยนะ ด้วยเหตุนี้นะเขาจึงตกเป็นเป้าหมายแล้วก็ศัตรูนะถูกไล่ล่าจากองค์กรของเขาเองนะแล้วก็จะอริของเขาด้วยนะฮะ โยฮิโนมูระนะจะทำยังไงนะเพื่อที่จะ
Crying Freeman also features Rae Dawn Chong,
แก้ไขแล้วก็พ้นวิกฤตครั้งนี้
I'm just impressed with how much uh,
ไปได้นะก็ติดตามได้นะครับใน Crying Freeman นะน้ำตา
preparation Christoph has done, and the visual is really specific.
เพชฌฆาตครับ
It reminds me, or in my imagination, I can imagine what it was like to do Blade Runner.
โอเคครับคลิปนี้ก็มาแนะนำเป็น Crying Freeman นะ หรือว่าชื่อไทยว่าน้ำตาเพชฌฆาตนะครับก็เป็นหนังในปี
This has the same feeling.
หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบห้า
Byron Mann,
นะฮะลืมบอกไปนะย้อนยุคไปไกลนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นหนัง live action นะในยุคต้นๆเลยนะที่สร้างจากมังงะญี่ปุ่นด้วยนะครับและได้รับคะแนนนะจาก
Crow is kind of like
เว็บไซต์ ไอเอ็ม ดี บี ไป หกจุดห้าคะแนนนะก็ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอะไรนะคะแนนระดับนี้ก็ดูได้เลยนะฮะ
the quintessential prey animal. So there's definitely conflict.
แล้วก็เป็นหนังที่ค่อนข้างจะเคารพต้นฉบับอย่างมังงะญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะฮะมีหลายฉากมากนะที่เหมือนในหนังสือการ์ตูนเป๊ะๆเลยนะฮะ
Yoko Shimada,
ในส่วนตัวนะฮะ Mark Dacascos นะในบทโยฮิโนมุระนะผมว่าไม่ค่อยเหมือน โยฮิโนมุระในมังงะสักเท่าไหร่นะแต่ว่าโดยรวมนะฮะก็ Mark Dacascos นะก็ถือว่าผ่านนะครับในบทโยฮิโนมุระในเรื่องนี้นะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับใครหลายคนที่อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าบทโยฮิโนมุระนะครับที่รับบทโดย Mark Dacascos นะครับ เดิมทีนะบทนี้นะฮะทีมงานสร้างตั้งใจให้เจสันสกอตลีนะครับซึ่งกำลังโด่งดังมากนะในขณะนั้นนะรับบทนี้นะฮะแต่ว่าเนื่องด้วยคิวงานที่ไม่ลงตัวของเจสันสกอตลีนะทำให้บทโยฮิโนมุระนะตกมาเป็นของ
Masaya Kato,
Mark Dacascos ในที่สุดนะฮะ แล้วก็ดาราสาวสวยนะฮะอย่าง Julie Condra นะครับหลังจากเล่นกับ Mark Dacascos เรื่องนี้เสร็จนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะฮะทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ทั้งคู่ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะครับแล้วก็มีลูกด้วยกันสามคนนะครับ นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ด น้อยนะครับที่เอามาฝากกันด้วยนะ
and Tchéky Karyo.
ฮะ
It's very romantic movie.
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่องเหลาเรื่องหนังอยากให้ดูนะครับก็ขอบคุณหลายคนที่กดติดตามให้นะครับก็
With Christophe and the people around giving him the opportunity to do this feature movie,
คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะฮะ โอเคนะครับก็พูดมาก เดี๋ยวคลิปยาวนะ ฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ครับ
we are going to do something special.
ก็ไป แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
And so, the saga comes to the screen.
The adventure is about to begin. Crying Freeman.